พี่ๆม สี่ที่เข้ามาใหม่ปีเนี่ยเท่ๆทั้งนั้นเลยเฮ้ย
ใช่
พี่อะไรดีนะ
กิ่งกระเด้งพร้อม
สามสี่กิ่งกระเด้งพี่สุเก่งใครมาเบ่งกระเด้งเข้าไว้ กิ่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งพี่สุเก่งสุเก่งสุเก่งใครมาเบ่งมาเบ่งมาเบ่งกระเด้งเข้าไว้
พี่คะซื้อไอติมหน่อยค่ะ
ครับ เอาอะไรครับ
ห้าบาท เอา กะทิรวมมิตรใส่ช็อกโกแลตชิพวานิลา แค่เนี้ยเอาอีก ต้องห้าบาทแน่ น้อยไปเปล่าพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ แป๊บนึงนะ มันแบบว่าได้น้อยไปป่ะเนี่ย พี่คะ เพิ่มค่ะ ให้มันแบบ พูนพูนนะพี่รู้จักไหมพูนพูนอ่ะ พูนเลยอ่ะพี่ ได้แค่นี้เหรอ
คุณละ
ฮะ
เก็บไปกินชาติหน้าเลยไหม
ค่ะพี่คะ ขอขอช้อนด้วยค่ะพี่ โอเค ค่ะ
มะม่วงไหม
มะม่วงไหมครับ
กล้วยไหมน้อง
ติดไปปะคะ ก็ เล็กด้วยอ่ะ
งั้นก็มะพร้าวไหมครับ อ๋อ
ช่วยได้เหรอคะ
ช่วยได้ครับไม่มากกว่านี้นะครับ สุดท้ายทุเรียนไหมน้อง ชะนีอย่างแก่เลยเนี่ย
อะไรนะ หาว่าฉันเป็นชะนีแก่เลยยักษ์
หน้าตาแบบพวกพี่น้ำมันนะไม่มีใครเขาจะอยากคบด้วยหรอก
เราไปเดินอยู่กับเขาเขาหาว่าเราแย่งซีน
พี่ตูม ทำอะไรอยู่ยะ
ถามได้ฉันก็นั่งแต่งสวยอยู่สิไม่ได้นั่งตั้งท้องอย่างหล่อนเนี่ย
อีนี่เดี๋ยวก็ตบเลยคิดว่าตัวเองสวยแล้วอย่างมึงก็สวยอ้วกตายอ่ะ
สวย เธอคิดดูนะสวยๆอย่างเราเนี่ยนะไปเดินที่ไหนเขาก็หาว่าเราน่ะแย่งซีน
อีนี่
ไปแค่นี้ไม่เข้าพระเจ้าช่วย
พระเจ้า
เฮ้ย หิวอ่ะ พี่ขอกินหน่อยนะ
เด็ดเลย
อ่ะ คนก็หิว
เบาๆเจ็บ
อืม อร่อยว่ะใช้ได้เลย ได้
อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วไป ความจริงที่เธอยังลังเลยังไม่เทให้กันหมดหัวใจ
นี่
จ๋า
ว่าแนนตอกหน้าไหม
ไม่เอาไม่พูดเราไม่เมาส์มอยเพื่อนครับ
จริงเหรอ
ฉันอยู่ตรงนี้เธอจะเมาอะไรฉัน
ฉันไม่เมาแล้ว
ฉันเห็นเธอสวยขึ้นฉันนึกว่าเธอไปตอกหน้าจากเกาหลีมา
ตลก
เนี่ยนะด้านอย่างเงี้ยนะ
น้ำไหมคะ
ให้นานเหรอคะ
ของฉัน
วีวีมาคือของฉันนะ
ของฉัน
พี่ซุปเขาให้ฉัน
ของฉัน
ของฉัน
พี่ชุบให้ฉัน
ของฉัน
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 ของฉันวีวี นอแนน
อีนี่
นอแนนเธอปาดหน้าเค้กฉันนะ
เหลืออีกนิดนึง
จริงเหรอ
อีกนิดนึง
ขอสายคุณโชนค่ะ
ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ
ไว้
สวัสดีค่ะ
อากิมง้อเหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะคิดว่าเพื่อนโทรมาเห็นเสียงแก่ๆ เอ่อต้องการพูดใครนะคะ
ขอสายพี่ซุปหน่อยค่ะ
อ๋ออาซุปเหรอคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อาซุปอาซุปอาอูอูจาโม่เหล่าเหลาคาเตียงในช่วยเรือติดเตียงกับใจแม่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 เลยล่ะแม่
ม้าบอกแล้วไงว่าอย่าพูดภาษาจีนเดี๋ยวคนอื่นเขารู้หมดว่าอ๋อยเป็นคนจีน
ต้องเก่งมักสุดเต้งแต่เนืองก็ใจถึงนั่งนะ
อ๋อเกาหลีบอกว่าเกาหลีเกาหลี
โอ้โหเกาหลีโอ้หน้าอีเกาหลี sorry sorry กุชชี่กุชชี่บอกว่าเป็นเกาหลี
ฮัลโหลสวัสดีครับนี่ Sup'K พูดครับนั่นใครครับ
คุณครูไม่สบายหรือเปล่าครับ
ผู้คนคงไม่ชินกับหน้าธรรมชาติของอินนะคะ อินต่อให้คนบางคนนะคะ
ครูอินต่อให้เยอะไปไหมคะ
พี่แนน ไม่สบายหรือเปล่าครับ
อ๋อ ซุปคงไม่ค่อยชินกับหน้าธรรมชาติของแนนค่ะ พอดี ต่อให้ใครบางคนค่ะ
เออพี่แนนต่อเยอะไปเปล่าอะคะ
ขอโทษนะคะ นึกว่าดิฉันอาจจะสนใจ อะไร หน้าบานในจานดาวเทียม แล้วนี่อะไรคะ หูหรือเรดาร์กันเนี่ย ในช่วงบอลโลกนะคะเอาสายมาพ่วงแล้วก็ ดูฟรีที่จอดำเลยค่ะ
เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ยังไงก็ยังจะจริงจังจะขอทำทุกทางสุดหัวใจ ทำดีให้เท่าที่คิดไว้อยากให้เราได้คู่กันฉันก็เลยแค่ขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้บอกอยากจะขอเวลาได้ไหม เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน และฉันต้อง ทำให้ได้ก็คงมีสักวัน แค่อย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย
เพื่อนฝากมาให้
อ่ะ เพื่อนฝากมาให้ อ่ะไม่ชอบเหรอกุหลาบถ้างั้น ดอกหน้าวัวแล้วกัน
ดอก
งั้นดอกสุดท้ายนะ น่าจะประทับใจดอกไม้จันทร์
ว่าไงนะ ใส จำไว้เลยด้วย กินไปเลย นี่นะ
เธอช่วยรอกันหน่อย เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่
เนี่ยนะ เธอก็ต้องสวยนะ
เคเขาหล่อนะ
เธอก็ต้องสวย
เคเขาก็หล่อ
เธอก็ต้องสวย
เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเลยเนี่ยมันอะไรติดโนแนนมาเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรเห็นมันยุ่ยเลยเนี่ยติดมือแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอชิ้นเนื้อโนแนนเหรอ
ใช่เราอะไรมาขัดเนี่ย
ฮะ อ้าว มาเวียง
สไลด์สไลด์สวยแล้วแหละ
สไลด์
เรื่องอะไร
ฉา สวยอ่ะ
อีนี่
ก็แต่งสวยอยู่เสียนี่นั่งตั้งท้องเหมือนรันเนี่ย
อีนี่เดี๋ยวก็ตบเลย
อย่างเราเนี่ยนะ อย่างเราเนี่ยนะ ไปเดินที่ไหนเขาก็หาว่าเราแย่งซีน
แล้วแล้วบทที่ต้องอะไรนะช่วยส่งบทด้วยนะ
อีตาอุ้มทำอะไรอยู่
อย่าบีอย่าบีครับอย่าบี
เทปห้าสี่สาม
ด่าฉันแกตรงไหนนะงง ตบอย่างเดียวเลยนะ
เทปครับ
ไม่ต้องพูดอะไรตบเลย
เทปห้าสี่สาม
นี่แน่
ขออีกทีขออีกทีไม่ได้ ขออีกทีขออีกที กู้หลบหน่อยกู้
ชอบเลย
เทปครับห้าสี่สาม
ตายซะ
และฉันต้องทำให้ได้ก็คงมีสักวัน อย่าอย่าเผลอไปมีใครยังไงก็รอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอกันหน่อย ให้เธอช่วยรอฉันได้หรือเปล่า